ทำตัวเหมือนคนแบบไม่เคยออกจากบ้านอ่ะมันหนีเที่ยวจริงวันนี้
ตอนเข้าเส้นนี่เต้นไง
ปาเกตตา
อันนี้แค่ออเดิร์ฟแล้วที่เหลือเนี่ย นรกชัดๆเลย
Cross Country ก็น่าจะประมาณนี้ ผ่านไป3 โลแล้วนะครับ จุดให้น้ำจุดแรกไปแล้ว แป๊บเดียวเองวิ่งอากาศอย่างนี้วิ่งง่ายแป๊บเดียว3 โลแล้ว เป็นคนเพชรบุรีทั้งที่เชิญชวนหน่อยครับสำเนียงหน่อยเร็วสำเนียงหน่อย
ถ้าคนเพชรก็ต้องพูดว่าดุ
แปลว่า
แปลว่าดิหน่อยดิมาเพชรบุรีหน่อยดูมาเพชรบุรีหน่อยดูมาวิ่งที่เพชรบุรีหน่อยดู
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ มาที่ปานจันแคมปิ้งครับ เข้ามามันจะเป็นสีพนาอะไรไม่รู้แต่มันจะเป็นพื้นที่ที่เดียวกัน
อย่างที่บอกไป EP ที่แล้วเราจะมาเพชรบุรี
ครับ
งานชื่องานอะไรนะ
เพชร Eco Trail ป่ะ ไม่แน่ใจ
งานนี้ใช่ไหม
ใช่
PET เป็นชื่อย่อแต่ Pribpree นี่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ Pribpree Eco Trail ไงมันก็เลยเป็น PET
สรุปแล้วเราได้ลดระยะ ใช่ไหม เขาให้เราลดได้ใช่ไหม
ลดได้ลดได้ทุกคน
แต่โดยปกติแล้วคือนักวิ่ง trail คือเขาจะเพิ่มระยะเนาะ เราเริ่มต้นจาก 15 ก็จะไป 20 อะไรเงี้ย
save ก่อน
ใช่ใช่แต่เราลดมา 10 กิโล
save ก่อนเพราะว่านี่เดี๋ยวไปมาราธอนใช่ไหม
ใช่
นี่เดี๋ยวเราไปทำ sub 45เร็วๆนี้
แล้วเนี่ย
นี่เดี๋ยวเราวิ่ง 50 โลเร็วๆนี้งานเลยนะอ๋อยัง
ยัง ขอบคุณสปอนเซอร์หน่อย วันนี้มาอีกหนึ่งเจ้าแล้ว เป็นอะไรบ้างครับ
นี่ดูที่เท้าเลย
นี่
สวยๆแล้วครับ
นี่
ก็ขอขอบคุณทาง Trek หรือว่า
Adidas
Thailand นั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่มีรุ่นอะไรบ้างพี่
นี่
เป็น Trail Rider ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งรุ่น
ชื่อว่า
Soul Strike 4
นี่
Soul Strike 4 แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ได้มี Gore-Tex
อีก เจ้าหนึ่งก็คือที่อยู่กับเราเหมือนเดิมก็คือเจล Big Bang เนาะ
ใช่ใช่
โอเคขอบคุณด้วยนะครับ
หมดมาแล้วเนี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยวเรา
ค่อนข้างแปรปรวนเลยครับวันนี้
ถูกต้อง trail ครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะวิ่งกลางฝนหรือเปล่า รอดูตอนนี้เห็นบอกว่าเที่ยง100 โลปล่อยไปแล้ว แล้วก็60ก็ปล่อยไปแล้ว
เมื่อกี้เพิ่งปล่อย60ไปเรามีเวลาให้เตรียมตัวเตรียมใจอีกนู่นเกือบ12 ชั่วโมงนู่น
แต่ถือว่าถ้าฝนตกแบบนี้ก็มันก็ลดความร้อนจากอากาศไปได้เนาะหมายถึงในระยะ100กับ60
รีวิวรองเท้าทีเดียวเลยว่ามันลื่นไม่ลื่น
รีวิว trail ครั้งแรกอย่างเป็นทางการหน่อยเดียว
ใส่สบายมากรองเท้า
หมายถึงสนามวิ่ง
ไม่ได้ไปดูเลยครับเราเก็บของไว้ที่พัก แล้วก็ไปดูที่งานกันว่ามีอะไรบ้าง
ราบรื่น ยังไม่ทำประกัน
ห้องนี้นอนได้เยอะหลายคน
เขาบอกนอนได้6
วันนี้เราก็มากัน4คน
อีก2คนเดี๋ยวตามมา
ใครอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> พูดไปเรื่อยนะ
มี4คนพอวันนี้ไม่ให้ใครเข้าแล้ว
ห้องใหญ่มากแล้วก็มีระเบียงราคาเท่าไหร่นะน้อง
1,500 บาทครับ
ซึ่งไม่น่าเชื่อว่ามันจะราคานี้นะ
ตอนนี้ก็อยู่ ที่รับบิบ
ชื่อโรงเรียนอะไร
บ้านยางน้ำกลัดใต้
ห่างจากที่เราพักไม่ไกลมาก
ประมาณเกือบ2 โล 1.9 โล
คนนี้ไม่ค่อยมีนะ
เหมือนเขารับกันไปหมดแล้วหรือเปล่า
รู้วิธีรับบิบปะเทล
รู้ครับ
ทำไงบ้างทำไงบ้าง
ไปเขายื่นมาเราก็หยิบ
แค่นี้ <laughs> แล้วเรามาเดินทางนี้ทำไมเนี่ย <laughs> ตื่นเต้นนะกับเทรลแรก
ไม่
ไปเรื่อยๆฮะคิดว่ากี่ชั่วโมง
8 ชั่วโมง หมายถึงนอนเมื่อคืน8 ชั่วโมง
ตอนนี้เรารับบิบเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับเขาบอกว่า เลขถูกหวย
เป็นบิบของเจม
ของคนนี้
ออกพอดี
คือตัวท้าย057
ใช่ <laughs> ปวดใจอะ
คือไม่ได้ว่าจะไม่ซื้อนะคือว่าไปหาซื้อแล้ว
ไม่มี
วันนี้มันเป็นวันที่16
ใช่
ทีนี้หวยมันก็เหลือน้อยเราก็หาเลขไม่เจอขนาด2ตัวท้าย57ยังไม่มีเลย ก็ถือว่ามันไม่ใช่โชคของเรา
แล้วคืออะไรนะ ตอนเช้าดูตอนเย็นขว้างคืออะไรนะ
เวลาคนเหนือเขาซื้อหวยครับแบบลอตเตอรี่อะไรเงี้ยเขาเรียกว่าแบบเมื่อเช้ากำแยงแมลงกำขว้าง
<laughs> ต้องเล่นเสียงด้วยนะ
ใช่
งุนงิด
ตอนเช้าเราก็แบบมองดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบอยากจะถูกหวยอะไรเงี้ยแต่พอหวยออกเท่านั้นแล้วก็แบบขยำทิ้งเลย
อันนี้ไง057ขยำทิ้งเลยวะ
อันนี้เป็นหวยที่ผมขยำแล้ว
พี่ออสได้อะไรมา
อันนี้คือ10 โลนะเนี่ยกินอยากไปหาไปอะไรกันนะ
มีทั้งบิ๊กแบงมีทั้งบาร์
ใช่บิ๊กแบงอันนี้
ใช่ใช่
มีทั้งส้มแล้วก็กาแฟ
ใช่ใช่เหมือนเดิมให้เรามาเป็นส้มกับกาแฟนะก็
ใช่แต่บาร์นี้น่าจะต้องกินแล้วอาจจะวิ่งตลอดไม่ได้นะพวกนี้อาจจะกินแบบหลังวิ่งก่อนวิ่งถ้าก่อนวิ่งก็ 15-20 นาทีให้มันย่อยสักนิดนึงก่อน
เอา sub 50เลยปะ
จะพยายามครับ
พี่ออ sub one อยู่แล้วเป้าหมายพี่ออต้อง sub one
ไม่ กลัวขาพีก็ดิยังไม่รู้เลยมันจะใช่ไหม เร็วขนาดไหน
เจมส์ sub 50พี่ออ sub one เราซับน้ำตาป่ะพรุ่งนี้ซับป่ะ
เอามาทำไม
เอากูมาอยู่อะไรที่ดีป่ะ มาถ้าเป็นเพลงแนวนี้เต้นไง
แฟนมันด่าเนี่ย
ตัดแล้ว
ทำตัวเหมือนคนแบบไม่เคยออกจากบ้านอ่ะหนีเที่ยวจริงวันนี้
ตอนเข้าเส้นนี่เต้นไง
ตาเก็ตอ่ะ
เดี๋ยวมีถ้วยรางวัลด้วยนะ เอาว่า10เอาวะ
เขาคงไม่ให้เฉยๆอะเราต้องใช้ความพยายามออกมา
<laughs>
มันคือที่นวดแบบ
อ๋อไม่หยิบออกมาได้เลย
นี่
ทำไมต้องเป็นที่นวดอ่ะ
มันเป็นงานที่เด็กๆกับ
อันนี้อาจจะเป็นแบบภูมิปัญญาชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเปล่า แต่ผมว่าดีนะดี เวลาเราได้ถ้วยอ่ะ
เข้าเส้นปูก็ใช้ได้เลย
เก็บอ่ะ
ใช่เวลาเราได้ถ้วยเราโมโหอ่ะ
<laughs> ดีว่ะดีว่ะ
ถ้าอยากจะได้ก็คือต้องใช้แรง
ใช่
น่าจะเป็นแค่
top five ใช่ใช่
งานมี100 กว่าคน
เฮ้ยได้ลุ้นนะ
ไม่รู้
เราเจอพี่นักวิ่ง100 โลเห็นบอกว่าประมาณจบ50 โลใช่ไหมครับเกิดอะไรขึ้นครับ
จริงๆแล้วอ่ะมาไม่ทัน cut off
ครับผม
เนื่องจากทางมันค่อนข้างจะ ลอย
ครับผม
หินลอยไม่มีจมเลยลอยล้วนๆวิ่งยาก
อ๋อครับ
ยากมากทำเวลาไม่ได้เลย
แล้วที่หินลอยนี่คือมีตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ระยะต้นๆเลยป่ะครับ
หลุด4 กิโลไปขึ้นเขาน่ะจะมีหินลอยแล้ว
อ๋อครับ
4 กิโลก็จะเป็นถนนไป
ครับ
ไปขึ้นเขาแล้วก็จะเป็นหินลอย แล้วก็ชัน
ครับ
ดูจากกราฟเขาจะชันมาก เห็นไหม เนี่ยผมมาได้แค่นี้อันนี้แค่ออเดิร์ฟแล้วที่เหลือเนี่ย นรกชัดๆเลย
คือหินลอย
หินลอยแล้วชันชันหน้าตั้งเลย
อ๋อ
ขึ้นนี้คือชันอย่างนี้เลยนะไม่ได้ไปอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้เลยถ้าคุณไม่เวทมาจบ ตะคริวกินแน่นอน
แล้วระยะ100นี่คือเขา ปล่อยตัวกัน
100ปล่อยตัวไปเที่ยงเมื่อวาน38 คนตอนนี้น่าจะเหลืออยู่20 กว่าคนเอง
อู้หายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย
แล้วต้องรอนี่มันยังไม่จบ cut off 18 นาฬิกาพรุ่งนี้ มันจะเหลือถึง20 คนไหม
อีกครึ่งชั่วโมงเราปล่อยตัว10 โลแล้ว
ใช่
เมื่อกี้กินอะไรไป
กินบาร์
รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยมากครับรสเมลอนชอบ หอมด้วย
นี่เราพกไปใน race ด้วยไหม
พกเจล ของ Big Bang
เป็นรสส้มอย่างเดียว
ใช่ครับ
ไหนดูการแต่งตัวของวันนี้ก่อนอันนี้เป็น
เสื้อเทเร็กซ์
ถูกต้องใส่เหมือนกันหมดเลยวันนี้คือพี่ออก็น่าจะไปกับเจมส์ใช่ไหมแก๊ง
โซสไตโฟ
โซสไตโฟนี่ไปด้วยกันไหมพี่
ไม่ได้ไปด้วยกัน
เดี๋ยวแก๊งเราคือกลุ่มหลังเราใส่คอนเทนต์นะ
ใช่ครับเดี๋ยวหามุก เจอกิ่งไม้เจอกบเลยก็เล่นมุกไปเลย
ก่อนที่จะปล่อยตัวกัน เห็นพี่บอกว่าพี่ได้เปลี่ยนจาก Ari Run Club เป็น Ari Trail ไม่ได้เปลี่ยนเพิ่มเข้ามาด้วยเป็น Ari Trail Club เพราะว่า
จริงๆเรามี Ari Run Club อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
หลังๆเนี่ยเราก็ไปงาน trail เยอะขึ้นร้านเรามันก็มีขายสินค้าที่เกี่ยวกับ trail เยอะขึ้น เราก็เลยต้องการแยกให้มันชัดเจนใช่ไหมพอภาพเราแยกให้มันชัดเจนแล้วเราอาจจะมีแบบอ่ะเจมอย่างเงี้ยมันอาจจะเด่นไปด้าน trail มากกว่า road ด้วยอย่าง Ari Run Club มันก็จะมีซ้อมมาทุกวันพฤหัสใช่ไหม
ถูกต้อง
Trail Club อีกหน่อยอาจจะมีซ้อมแบบเดือนละครั้งเขาฉลากพากันไปทุกวันเสาร์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเชิงคล้ายๆจัดกิจกรรมทุก1 เดือนต่อครั้งเหมือน City Run ที่เราเคยทำเนาะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าโอ้โหถ้าทุกอาทิตย์ก็คงไม่ไหวถูกไหมล่ะ ทุกอาทิตย์มันจะน่วมเกินไง
แล้วก็คือของที่ร้านเราก็คือเป็นของเริ่มต้นที่แบบสามารถใช้วิ่ง trail ได้แล้วอ่ะมี
ก็มีหลายแบรนด์หลากหลายแบรนด์แล้วก็ล่าสุดก็อย่าง Adidas Terrex เข้ามา
ใช่ใช่ไม้พงไม้โพเป้น้ำมีครบแล้วสามารถออกวิ่ง trail ได้
ใช่แต่ยังขาดพวกฟันยางของโบ๊ทอยู่ที่เขา request เข้ามานี่ยังหาให้ไม่ได้
ส่วนเจลเราเปรยๆได้ไหมว่าจะมีของเราเร็วๆนี้ได้ไหม
พัฒนาอยู่แล้วกันพัฒนาอยู่จริงๆร้านเราอยากมีทุกอย่างแหละที่ทุกคนเสนอมาเนาะอย่างแบบกางเกงตอนนี้เรามีกางเกงที่ซิ่งๆละบางคนก็อยากได้กางเกงที่ใส่มือถือได้
ครับ
อันนั้นก็พยายามพัฒนากันอยู่จริงๆเคยมีแล้วอยากทำให้มันดีที่สุดใช่ไหม
ครับ
เจลอีกหน่อยอนาคต Ari Running เนี่ยยังไงก็ต้องมีอยู่แล้ว
โอเคฝากไว้ด้วยกับ Ari Trail Club แล้วก็ Ari Run Club
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กล้องสุดหล่อ ประจำ Ari Running
ทำไมเราถึงได้มาเจอกันที่นี่
เพราะว่านี้ใกล้บ้านเราเป็นคนเพชรบุรี
เอาหรอ แล้ว
คนเพชรเหมือนกัน
เพชรเหมือนกันทั้งคู่ทำไมถึงเลือกระยะนี้ครับ ไม่เอา20ไปเลยอ่ะ20 40อย่างเงี้ยแล้วไป100เลย
เอาระยะแบบหวานๆยิ้มออกมันเป็นระยะที่ยิ้มออกอยู่ค่ะ
เน้นออกกำลังกายเฉยๆมาเข้าร่วมอย่างเงี้ย
เข้าร่วมไม่เน้นเข้าร่วม
หรือว่าเน้น top five ไหมหวังไหม
ไม่มีรางวัลนะเดี๋ยว
มี top five ถ้วย
ปรากฏว่าเพื่อนไปแล้วนะไม่รอ
เอาให้จบก่อนเอาให้จบก่อน
โอเคเดี๋ยวเราไปด้วยกันใน race นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเจอกันใน race ครับ
ยินดีด้วยนะครับ
5 4 3 2 1ค่อยๆไปครับ
ให้เขาไปก่อน
เรากี่ชั่วโมงนะ
8ไม่ใช่
เอาไปถึง3 ชั่วโมง
31
รู้ว่ากี่ชั่วโมงครับหรือว่าไปเรื่อยๆครับ ไปด้วยกันไปด้วยกัน เราผ่านไปแล้ว1 กิโลด้วยเพจ6 ครึ่งอันนี้เราต้องทำความเร็วนะ ไปดิ นี่ตามริบบิ้น มีหลายสีหลายระยะ สวัสดีครับ
ครับ
เคยวิ่งสนามนี้ไหมครับสนาม
ไม่เคยครับ cross country แรกของชีวิต
ครั้งแรกเลยเหรอครับ
ครับผม
แล้วปกติชอบ trail หรือว่ารถบ้างครับ
ทางเรียบครับ สายมาราธอนมาจากสายมาราธอน
อ๋อครับผมทำไมวันนี้ไม่เลือกไปบางแสนนะครับ
พอดีเมื่อปีที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุ
อ๋อครับ
แกนกล้ามเนื้อหลังแตก
ครับผมก็คือฟื้นฟูร่างกายตัวเองด้วย
พอดียังไม่ชนปี
ครับผม
พอดีหมอบอกว่ามันไม่ได้อักเสบ คือมันตกมาแล้วมันกระแทกแล้วมัน แกนกล้ามเนื้อมันแตก
ครับผม
ก็เลยกลัว
อันนี้ก็ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับสู้ๆนะครับหายไวๆนะครับ เป็นไงบ้าง Terrex Trail Rider
ใส่สบาย นุ่ม
ฮะ
ไม่ได้ใส่
วิ่งทับบ่าเหรอ น้ำหนักไม่มีผลเลย
ไม่มี
ตอนนี้เรากำลังวิ่งเข้าทุ่ง จังหวะนี้ได้เหรอ
ตัดออก
ตัดลง cross country ก็น่าจะประมาณนี้
เจอยากเหมือนกัน
ลองไปดอยช้างอ่ะของจริง ผ่านไป3 โลแล้วนะครับ จุดให้น้ำจุดแรกไปแล้วแป๊บเดียวเองวิ่งอากาศอย่างนี้วิ่งง่ายแป๊บเดียว3 โลแล้ว อาจจะจบชั่วโมงนิดๆ ตอนนี้เรา เข้าป่าเล็กๆบอกว่าไม่เยอะเดี๋ยวเราเอาตัว Terrex Trail Rider มาทดสอบกันว่า เป็นยังไงบ้างนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> ไหลทิ้งตัวเหรอ หลังจากออก จากป่าเล็กๆมาเจ็บนิดนึงถ้าโดนตรงไหนนะ อ๋อนิดเดียวนิดเดียวผ่านไป4 โลแล้ว อยู่ในป่านิดเดียว
จากระดับน้ำทะเล
เท่าไหร่
7,612
หนาวอะ หนาว
แต่ถ้าใส่เสื้อ Terrex ของ Adidas น่าจะสบายกว่านี้
นี่
เป็นเสื้อคลุม
แต่ว่าเสื้อตัวนี้ก็สบายอยู่แล้วฮะ
ใช่ครับ สบายอากาศดีมาก
ตอนนี้39 นาทีน้องเจมอาจจะเหลือประมาณ
2
2 โล 2 โลนิดๆใกล้จบแล้วพี่ออก็น่าจะประมาณ3 โล เพราะว่าทางมันดูไม่ค่อยจะยากสองเราไปเรื่อยๆใส่คอนเทนต์นะ แวะถ่ายรูปบ้าง เล่นมุกบ้าง
แน่นอน
เรื่องวิ่งนี่ไม่ค่อยเอาเลย
เดี๋ยวเอามาเอาคอนเทนต์
เออ ง่วงไหมครับ
วิ่งเหนื่อยป่ะ
ผมขับรถมา
เอาพี่ไปด้วยดิ <laughs> นั่งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
ตั้งแต่ตี 5นะครับ
เนี่ยเราอยู่จุดครึ่งทางพอดี อยากกลับบ้านยัง
อยากนะครับ
<laughs> สู้ๆสู้ๆ6 กิโลผ่านไปครับ ผ่านไป1 ชั่วโมงพอดีสองคนนั้นน่าจะจบกันหมดแล้ว เหลือผมกับมาตอนนี้อยู่ที่ 7.9 แล้ว อีก 2 โล อยู่ station ให้น้ำอยู่ อาการเป็นไงบ้างน้อง เฮ้ย พูดไม่ออกเลยเหรอ
ดีครับ
เหนื่อยดิ หมดยัง
หมดแล้วต้องเติมเจลจากบิ๊กแบง
เอาน้ำอ่ะ station สุดท้าย
ปลูกยังไงวะ
ไปเดี๋ยวเราไปต่อ New PB ป่ะสนามนี้
ใช่ครับรถเร็วครั้งแรก
ตอนแรกเป็นดีเดชาเท่าไหร่นะ
1 ชั่วโมง 19
ทำไมครั้งนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่โกโปรถือโทรศัพท์ เกงหลุด หูฟังก็หลุด
วิ่ง
ผมวิ่งท่าเนี้ย คิดดู
สู้ๆนะครับพี่สู้ๆนะครับ
สู้ๆครับ ที่น่าจะ20ครับ สู้ๆครับ
New PB New PB
ไป 200 เมตรถึงแล้ว
ถึงแล้วครับ เย้ New PB New PB เป็นไง
ตอนนี้ก็จะไปรับรางวัลที่ 3
ตามเป้าหมายจบไปกี่นาที
44 นาทีครับ ระยะขาดไปกิโล
มันก็เป็นอีกสนามหนึ่งนะที่ระยะขาด 9 โลนิดๆถูกป่ะ
9 โล 200 เมตร
อันนี้ถือว่าเป็น New PB Cross Country ใช้คำนี้นะ
ถ้าไม่ใช่รถก็ PB ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอกันอีกหนึ่งงานแล้วพี่ก็ 20 โล
20 โลครับ
เอาอีกแล้ว สวนละไมนี่ 2 อาทิตย์ที่แล้วป่ะพี่
ใช่ครับ
พี่ได้เที่ยวไหร่ครับพี่
ได้ที่ 5 โออครับ
ตอนแรกน้องแป้งจะมาฝากความคิดถึงไปถึงน้องแป้งหน่อยเลย
จริงๆ น้องแป้งนะครับรู้จักพี่เบนซ์อยู่แล้วนะก็ถ้าจะมาสาย trail อ่ะโทรหาก่อนก็ได้ จริงๆถ้าจะไปทุกงานในทุกอาทิตย์อยู่แล้วครับทักมาก่อนว่าไปงานไหน
ครับผม
แล้วซ้อมเยอะๆครับแล้วมาลงคลาสพี่เบนซ์ด้วยรอเช็คชื่ออยู่
<laughs> แล้วมันแตกต่างจากสวนละไมเยอะไหมพี่
ความยากของที่นี่จะมีเรื่องของ speed track มอง speed track เพราะว่าระยะเรียบมันเยอะแล้วก็ช่วง downhill อ่ะค่อนข้างอันตรายเพราะว่ามีหินลอยเยอะ
ครับ
ต้องซ้อมการวางเท้าให้ดี
แต่โชคดีนะอากาศวันนี้เย็น
ใช่
สบาย
โอเคมาก
สวนละไมนี่คือนรกของจริง ฝากอะไรถึงน้องแป้งไหมครับฝากความคิดถึงหน่อย
คิดถึงค่ะวันหลังมาบอกก็ได้นะคะเผื่อมาด้วยกัน
เป็นไงบ้าง กี่ชั่วโมงครับ
ชั่วโมง 20 กว่าๆค่ะ
เป็นไงสนามนี้สนามเจ้าถิ่น
มัน1 โลแมวอ่ะพี่
นี่
1 โลแมวอีก1 โลอีก50 เมตรอีก50พี่อย่ามาหลอกหนู
อันนี้คือ
พ่ออย่ามาหลอกหนู
อันนี้คือวิ่งสนามนี้ประจำอยู่แล้วด้วยไหม
ไม่เคยค่ะแต่ว่าเคยไปของเจ้านี้ก็คือประจำก็คือสนุกเหมือนกัน
เป็นคนเพชรบุรีทั้งที่เชิญชวนหน่อยครับสำเนียงหน่อยเร็วสำเนียงหน่อย
ถ้าคนเพชรก็ต้องพูดว่าดุ
แปลว่า
ดิหน่อยดิมาเพชรบุรีหน่อยดูมาเพชรบุรีหน่อยดูมาวิ่งที่เพชรบุรีหน่อยดู ใช่ก็มาเที่ยวก็มีที่เที่ยวเยอะนะ
แนะนำ
มีทั้งทะเลมีทั้งวังแล้วก็มีที่วิ่งรูทวิ่งเยอะเหมือนกันใช่แล้วก็มีเพชรบุรีมาราธอนด้วยค่ะตอนประมาณธันวาปลายปีใช่
มาสรุปเกี่ยวกับงาน
Pribpree Eco Trail
ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็น Pribpree เพราะว่าที่นี่ชื่อหมู่บ้านก็ไม่ได้เป็น Pribpree เนาะ
เอาแล้วตั้งคำถาม
ใครรู้คอมเมนต์
ใครรู้คอมเมนต์หน่อยเป็นไงบ้างของเจมได้รับรางวัลของพี่ออนน่าจะที่6ที่7โดยประมาณเนาะ
เราได้เท่าไหร่พี่
เราในคอนเทนต์เป็นไงบ้างสนามนี้เจมพอรู้สึกว่ามีนักวิ่งขาแรงไม่เยอะเราเลยตั้งเป้าได้
ครับ
เป็นไงตามเป้าไหมสำหรับเรา
ตอนแรกว่าจะวิ่งไปถ่ายคอนเทนต์ไป
ตอนแรกจะ
พอเห็นคนในงานแล้วก็รู้สึกว่าเราน่าจะพอมีลุ้นอยู่
ได้อยู่
ก็เลยถอดกล้องถอดอุปกรณ์หมดเลยวิ่งแบบถือว่าเต็มที่ครับครับ
เป็นไงบ้างกับรองเท้ารุ่นนี้เอาโดยรวมกว้างๆหน่อยรู้สึกไงที่ได้ใส่
ก่อนหน้านี้ผมใส่ Tecton X ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
คือตัวนั้นจะมีน้ำหนักเบาแล้วก็มีแผ่นคาร์บอนที่ช่วยทำให้ส่งแรงเราพอมาเป็นรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้า support ที่มีน้ำหนักเยอะกว่าคือกิโลหลังๆที่เราหมดแรงอ่ะคือมันจะไม่ได้ส่งเราเหมือน Tecton X แล้ว
ด้วยความที่ว่า Tecton X มันมีแผ่นคาร์บอนแต่ตัวนี้มันเชิงสาย support ป่ะ
ใช่ใช่แล้วก็บวกน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาทำให้เรารู้สึกว่ามันหนัก ขึ้นแต่ว่าข้อดีของมันคือเวลาวิ่งตรงที่มันเป็นพื้นดินอ่ะรู้สึกว่ามีความมั่นคงมากๆ
โอเคมาร์ท cross country กึ่ง trail นิดๆเป็นไงบ้าง
สนุกดีครับ
สนุกที่ได้เล่นมุกหรือว่าไง
เล่นมุกตลอดทาง
เส้นทางเป็นไงสำหรับมาร์ทๆไปเรื่อยๆฮะ
ผมว่าชิล
ใช่
ถ้าพี่ไม่อยู่ด้วยก็คือเดินยาวปะ
ก็หลงไปแล้ว ไม่น่าได้กลับแล้ว
ประทับใจไหมกับการวิ่ง trail
ประทับใจครับระหว่างทางก็มีเจอหินลอยแล้วก็แบบทางที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะ
อ่าฮะ
แล้วก็ได้เทอร์เล็กคู่นี้ช่วยไว้ช่วงที่มันแบบลาดเอียงเงี้ยเกาะดี
ติดใจไหมกับการวิ่ง trail
ติดใจครับโดยเฉพาะด้วยรองเท้าคู่นี้ครับ
ก็ยังไม่หมด
แล้วเป้าหมาย trail ต่อไปนี่คือจะเพิ่มระยะปะ
ไม่เพิ่มดีกว่าครับ ลดได้ไหม
ใจได้ไงเนี่ย
<laughs> เอาพี่ออพี่50กว่านาทีถูกไหมจบอันดับ6อันดับ7โดยประมาณ
7แล้วมั้ง
พอรู้ว่าเป็น cross country สำหรับพี่เป็นยังไงพี่คือผมว่าง่ายมากสำหรับพี่เพราะว่า route มันง่ายเนาะ
ใช่ใช่แต่ตั้งเป้าก็เก็บระยะอยู่แล้วแหละเพราะเราจะไปวิ่งมาราธอนต่อใช่ป่ะอีกไม่ถึงอาทิตย์
ครับ
พอ pace มาราธอนมันก็ประมาณแบบ6กลางๆ6ปลายๆอ่ะตอนแรกกะมาวิ่ง6กลางๆ6ปลายๆแต่
สูบจบไป 5เนาะ
พอทางมันน่าวิ่งอ่ะจริงๆมันวิ่งได้เรื่อยๆอ่ะ
อากาศดี
ใช่ไหมแล้วก็มันมีทางลาดลงไปมากกว่าทางชันอยู่แล้วจะมียากอยู่แค่ไม่กี่จุดหรอกที่เป็น
ครับ
trail อ่ะ
คือมันเข้าหวานนิดเดียวเอง
ใช่
โล3ไป4 6ไป7ประมาณนี้
ใช่แต่ตอนช่วงที่มันชันอ่ะ
ครับ
ก็วิ่งไม่ได้อยู่นะ
มันเอียงพื้นมันเอียงนะมันไม่ได้ตรงนะ
กิโลที่4ป่ะ
ประมาณนั้น
ช่างภาพเยอะๆ
เกือบล่วงด้วยครับเกือบตกเหว
เสียดายกันไหมเราเปลี่ยนจาก20มาลง10เสียดายไหม
ไม่
ด้วยบรรยากาศอยากลง20เหมือนเดิมไหม ไม่เลย
10พอ
ของพี่ออ10ได้เพราะว่าจะไปเบอร์ลินของเจมส์นี่คือก็ยัง10พอ
ใช่ครับเพราะว่าพอวิ่ง cross country ก็โอเคนะมันดีตรง
อีก feel นึง
ใช่ใช่ใช่มันทำความเร็วได้แล้วก็คือมันมีความสวยงามของธรรมชาติอะที่ให้เราได้รับชมอะไรอย่างเงี้ยใช่พอหอมปากหอมคอ
เราเข้าเส้นมาแล้วเราได้เหรียญ กิมมิคของเขาคือมันคือที่นวด
ใช่
ของเราจะเป็นอันเล็กๆนวดแบบตามข้อใช่ไหม
ใช่ตามหลังตามแขนตามหน้าแข้งได้หมดแล้วตรงนี้ก็คงเป็นที่กดอ่ะ
กดจุดเนาะกดจุดเป็นไงนวดใช้ได้ใช้แล้วเป็นไงรู้สึกไงบ้างมา
ดีครับแต่ไม่เท่าโอยีท
โอเคเจมได้เป็นอันใหญ่อย่างที่เราก่อนแข่ง
ใช่
ว่าเจมจะเอามาให้ได้
เราไปสัมผัสมาแล้ว
ถูกเจมจะเอามาให้ได้เป็นไงกลับไปใช้เลยไหม
จะเอาไปทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับจะไปไว้หน้าร้าน
ถือว่ามันเป็นถ้วยรางวัลที่แปลกที่สุดแล้วปะตั้งแต่ที่เจมรับมา
แปลกครับแต่ว่าผมว่าผมชอบเขาน่าจะเป็นแบบ concept ของเขาอะเนาะว่าให้อะไรที่เป็นแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน แล้วก็คนที่ได้อะสามารถใช้ต่อได้ผมว่ามันโอเคตรงที่ปกติเราได้ถ้วยอะคือเราไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอะใช่ปะแต่ว่าอันนี้คือ
ใช้ประโยชน์ได้ใช่โอเคสุดท้ายขอบคุณสปอนเซอร์ให้หน่อยครับที่ให้เราได้มาร่วมงาน trail ครั้งนี้
ครับก็ขอขอบคุณทาง Adidas แล้วก็ Big Bang นะครับที่ support เราครับสำหรับ Adidas ก็ support รองเท้าครับก็จะเป็นรุ่น Soul Strike 4
แล้วก็ Trail Rider นะครับ
แล้วก็เสื้อด้วย
เสื้อดีมาก
เป็นไงเสื้อ
ระบายอากาศได้ดีคือปกติผมเป็นคนที่มีเหงื่อข้างหลังเยอะ
ออกง่าย
ใช่แล้วก็ข้างหลังคือเขาจะเป็นผ้าตะข่ายที่ระบายเหงื่อได้ดีเนื้อของผ้าเนี่ยรู้สึกว่าตอนที่เราเอาติด bib อะ เข็มกลัดแบบ
มันจิ้มง่ายเนาะแทงเข้าง่าย
เหมือนแบบไม่มีแบบติดเลยอ่ะ ว่าเนื้อผ้าดีมาก
ถือว่าคุ้มค่ากับราคา 1,700 บาท
ทนด้วยนะ
ฮะ
ครับมี
ผมเกี่ยวกิ่งไม้ไปก็ยัง
กิ่งไม้
ไม่มีรอยเลยใช่
<laughs> ส่วนในเรื่องของรายละเอียดของรองเท้าเดี๋ยวเราไปคุยกันในคอนเทนต์ของรีวิวนะ
แล้วก็อีกหนึ่งเจ้าครับขอบคุณเจลจาก Big Bang กับบาร์ที่สนับสนุนแรงระหว่างทางให้เรา
เชื่อว่าทั้งคู่ไม่ได้กินเลยพี่ออก็ไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน
มีกินออกก่อนแข่งเจมซัดอย่างเดียว
ซัดอย่างเดียวครับ
กินหมดครับ
เป็นไง
บาร์อร่อย ไม่ได้หวานเกินกลมกล่อมแล้วก็เจลก็อร่อยดีครับรสชาติดีสัมผัสนุ่ม
โอเคประมาณเท่านี้กับงาน
Pribpree Eco Trail
ยากหน่อยจำชื่อยากหน่อย แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์อย่างที่บอกไปนะครับที่ให้เราได้มาร่วมงานนี้นะครับ trail ต่อไปยังไม่มีแผนถูกไหมพี่ ให้รอพี่อองกลับมาจากเบอร์ลินก่อนสำหรับ EP นี้กับคอนเทนต์ Ari Trail Club นะครับนี่คือ EP แรกเลยไหมพี่
ใช่ EP แรกถ้านับจริงๆก็อันนี้เป็นรางวัลแรกอย่างเป็นทางการ
เปิดหัวมาก็ได้รางวัลเลยเราจะแยกคอนเทนต์กันแล้วนะครับ Ari Run Club จะเป็นสาย road สายกิจกรรม trail ก็จะเป็น trail แล้วก็กิจกรรม trail เหมือนกัน สำหรับ EP นี้เราทั้งหมดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ